สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์เชี่ยนุชอวิกุลประเสริฐกับรายการ Heart of Sport ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ บทสรุปก็ได้ แชมป์พรีเมียร์ลีกคือทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตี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 ก็สร้างประวัติศาสตร์ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สี่ทีมแรก ในประวัติศาสตร์ ฟุตบอลอังกฤษนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ก็ชื่นชมนะครับ แต่สำหรับสาวกเดอะกันเนอร์กูนเนอร์ของพวกเราก็ ผิดหวังกันตามระเบียบนะ ไม่มีปาฏิหาริย์แม้แต่น้อย นะ เพราะซิตี้เขาเล่น โอ้โห เก็บทุกดอกเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะ ลอร์ดเป๊ปกวาร์ดิโอลา นะเล่นตั้งแต่ แปดสิบ วินาทีแรกของเกมก็ใส่ไปก่อนเลย ไม่ให้ ไม่ให้ <laughs> สาวก ไอ้ปืนใหญ่ได้ลุ้นเล้นหาอะไรเลย นะ อ่ะ ก็มาพูดถึงเกมระหว่าง ไอ้ปืนใหญ่ Arsenal นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยนะครับ ก็ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงของไอ้ปืนใหญ่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีเปลี่ยนแปลงหนึ่งตำแหน่งก็คือ อ่า บูกาโยซาก้านะ ไม่ได้ลง ก็เอาเดอะมุดลงมาแทนมาร์ติเนลลี่ ผมเห็นชื่อเดอะมุดแล้วผมก็โอ้ย เฮ้อ ยัง ส่งไลน์ไปคุยกับเพื่อนผมเลยต้นกุ้น เอ้ย ต้นกุด อาชาวินนะครับเดอะกันเนอร์พระประแดง โอ้ แทนที่จะเอาเคซุสลง นะ รู้สึกจัดตัวก็ค่อนข้างผิดหวังสำหรับบอสต้าแล้วแล้ว นะ ก็เริ่มเกมไปก็ นะ ก็ เล่นดีอ่ะ จังหวะเรายิงครึ่งลงครึ่งแรกเนี่ย มีจังหวะยิง เยอะพอสมควรนะครับ แต่หน้าเราไม่คม หน้าเราไม่คมเลย แล้วก็ Everton มานี่ไม่ได้มาตั้งรับนะครับ โห เขาสู้นะ เขาสวนนะ แมตช์สุดท้ายนี่ ถึงแม้จะเตะเอมิเรตนี่ แต่ว่า Everton เขาไม่ เขาไม่ได้ยอมนะ เออ โอ้โห สุดท้าย นาทีที่เท่าไหร่อะ สาม สามสิบเจ็ดนะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด มาโดนฟรีคิก นอกกรอบเขตโทษ อ่า โดนหัว ดีแคนไลท์เปลี่ยนทางเข้าไป นำก่อน หนึ่งศูนย์ โอ้โห แบบ ผมนี่แม่งแบบเซ็งมากอะ ไอ้ห่าเอ้ย ซิตี้เขานำไป สองศูนย์ นะ ไอ้นอนมาตาม โอ้ย นะ คือแบบพอโดน หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ แปดสิบ วิผมก็ ทำใจแล้วอะ ปาฏิหาริย์ไม่ ไม่มีแน่นอน นะ ยอมรับตามความจริงเลย จะหวังพึ่งจะหวังพึ่งปาฏิหาริย์ไม่มีแน่นอน คือถ้า ขุนค้อนเวสต์แฮมยังยันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะสกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่หรือจะอะไรอย่างเงี้ยสัก สามสิบนาทีครึ่งแรกได้เนี่ยยังพอใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่พอโดนตั้งแต่แปดสิบวิแรกเนี่ยโอ้โห ทำใจแล้วนะก็ดูแค่ว่า เอาขอแค่นอนชนะ จะสกอร์เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะแต้มมันจะได้ไม่ขาดเพราะถ้าเราเราเสมอหรือเราแพ้เนี่ยแต้มมันก็จะถูกซิตี้นำไปไม่ไม่สี่ก็ห้าแต้มไงแต่พอ เอ่อถ้าเราชนะอย่างน้อยอะ เหลือสองแต้มจะได้ไม่น่าเกลียดเก้าสิบเอ็ดแต้มกับแปดสิบเก้าแต้มก็ยังไม่น่าเกลียดนะ แต่ก็ โทมิยาสุก็มาตามตีเสมอได้ ในนาทีที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองประมาณนั้นนะเออก็ลูกนั้นก็ อะไรอะปาเต นะ จ่ายออกไปให้เดอะมุดนะฮะเดอะมุด ชิงต่อไปให้กัปตันโอเดกาดตบเข้ากลางมาจุดนัดพบนะโอ้โห โทมิวิ่งเข้ามาตรงหัวกะโหลก หัวกะโหลกนะครับซัดเข้าไปสวยงามมากตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จบครึ่งแรก ผมก็ ขออีกลูกว่า นะอย่างน้อยเอออย่างที่บอกอะให้มันชนะก็ยังดีสกอร์เท่าไหร่ ก็ค่อยว่ากันโอ้โหไม่มาสักทีลูกที่สองแล้ว เอเวอร์ตันก็บุกน่ากลัวนะครับบุกน่ากลัวมากแต่ว่าเออจบครึ่งแรกเออสนามฝั่งนู้นซิตี้ก็โดนขุนค้อน ตีไข่แตกตามมาเป็นสองต่อหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้หวังยอมรับจริงๆนะไม่ได้หวังหรอกนะ ว่า ขุนค้อนใจนั่น จะตีเสมอหรือจะชนะซิตี้ได้เพราะดูแล้วอย่างที่บอกครับหลอดเป๊ปเขาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะเก็บทุกดอกทุกรายละเอียดจริงๆอ่าพอมาครึ่งหลัง ก็อย่างที่บอกนะครับโอ้โห สู้ไม่ได้อะนะสู้ไม่ได้จริงๆคือเอเวอร์ตันเขาเล่นเล่นเล่นรับดีรับแน่น นะ แล้วก็พอมา ไอ้อะไรนะ กาเบรียล มากาเยสเจ็บ นะเจ็บหัวไหล่ลงกับพื้นกระแทกก็ มาเปลี่ยนเอา ชิเชสโก้ลงมานะหุบเอา โทมิมายืนเซนเตอร์คู่กับซาลิบา อ่าผมก็เอ้ยทำไม นาทีมันเท่าไหร่หกสิบได้มั้งผมก็กะว่าเฮ้ยเปลี่ยนเดอะมูดออกเฮ้อโอเคบางจังหวะมันไปได้มันอะไรได้อะแต่ว่า มันโยนจ่ายอะไรยิงเยิงมันไม่มันมันไม่ดีอะนะเออ เสร็จเสร็จปุ๊บก็มาเปลี่ยนเอ่อ เอา ตอสซาออกนะครับตอสซาออก แล้วก็เอาเคซุสลงมายืนซ้าย เออพอ เปลี่ยนช้าไปอะนะ เปลี่ยนช้า แต่อย่างที่ผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนเดอะมุดออก ตอซายยังอยู่ ให้เคซุสไปยืนขวาแทน นะ ปาเตวันนี้ก็ยอมรับว่าเล่นเล่นไม่ไม่ดีเหมือนสี่นัดที่ลงมานะ ก็ท้ายท้ายครึ่งหลังก็สักนาทีที่แปดสิบ แปดสิบกว่าๆก็เปลี่ยน เปลี่ยนเอาปาเตออกกับเอาไอ้ใครวะอีกคนนึง เอาเอ่ออ๋อเอาเบนจามินไว้ออกแบ็คขวาก็เอาทิมเบอร์ลงมา แล้วก็ปาเตออกก็เอาสมิธโลลงมาอ่าทิมเบอร์ก็เล่นนัดแรกของฤดูกาลกับนัดสุดท้ายของฤดูกาล <laughs> นัดแรกรู้สึกเล่นไปห้าสิบกว่านาทีไหมเจ็บ นัดนี้มาลงอีกสิบกว่านาที ถ้าฤดูกาลนี้แม่งเล่นไปเท่าไหร่อะตีไปเจ็ดสิบห้านาทีแล้วกัน <laughs> นะเออสมิธโลลงมาก็ดูดูมีสีสันหน่อย เพราะว่าให้อ่าปาเตลงมายืน เอ้ยไม่ใช่เอาดีแคนไลท์ลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนปาเตก็เออรูปแบบเกมก็ค่อยนั่นหน่อยก็เราก็มีจังหวะนะครับอ่าสมิธโลยิงชนคาแล้วใครคนอ่ะยิงชนเสาครึ่งหลังนะแล้วก็กว่าจะมาได้ลูกที่สองก็นาทีที่แปดสิบแปดเข้าไปแล้วฮะโอ้โหลูกนั้นก็ต้องชมโอเดนการ์ดนะครับบีบแย่งบอลมาแล้วไปถึงเคซุสทีแรกก็ดู วี เอ อาร์ กันว่าจะโดนแขนกันไหมก็ปรากฏว่าผู้ตัดสินเขาก็ถือว่าไม่ได้เจตนานะเคซุสก็จ่ายกลับไปให้โอเดนการ์ดจริงๆโอเดนการ์ดก็ไม่ได้ตั้งใจจ่ายนะตั้งใจยิงแต่ว่าบอลมันปิ้นเปิ้ลอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันก็ไหลไปเข้าทางคิงคายคายฮาวเวิร์ดพอดีก็ยิงเนี่ยสองหนึ่งก็โอเคหลังจากนั้นก็หมดเวลาแล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บจริงๆทดห้าแต่กรรมการปล่อยให้เล่นไปถึงเจ็ดนาทีนะก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะก็จบฤดูกาลไปได้แปดสิบเก้าแต้มแต่ว่าไม่เพียงพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสมัยในรอบยี่สิบปีของไอ้ปืนใหญ่ Arsenal นะครับพอหมดอะไรอะหมดจบเกมแต่ละสนามก็จะมีผมดูก็จะมีตัดไปสนามนู้นบ้างสนามนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยซิตี้เขาก็ฉลองชัยจากการชนะขุนค้อนไปสามประตูต่อหนึ่งแรกขุนค้อนก็จะได้ประตูที่สองแต่ดูแล้วยังไงมันก็ไม่ได้เพราะมันโดนแขนปัดเข้าไปเต็มที่เลยนะก็ชนะไปก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะแล้วก็ตัดไปสนามอะไรอะ แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลก็ มีพิธีอำลาเจเกนคอป อ่าสนามนู้นสนามนี้อะไรเงี้ย Arsenal ก็ นักเตะ บอสต้าก็ขอบคุณ แฟนบอลนู่นนู่นนี่นี่ก็มีการพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอะไรอะ บทสรุปของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ให้ให้ทราบอีกทีว่าแต่ละทีม เป็นยังไงบ้างนะครับผลประตูได้เสียอะไรอย่างเงี้ยใครเป็นดาวซันโว ใครไปเตะบอลยุโรปอะไรนู่นนู่นนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอีกคลิปมาสรุปให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบอีกทีนะแต่ว่า เมื่อตอนกลางวัน ก่อนเที่ยงก็เอ่อโทรคุยกับเพื่อนต้นกุดอาชวินโอ้โห ก็บ่นมันก็บ่นเสียดายอะนะ Arsenal นู่นนู่นนี่นี่แล้วก็ หลายหลายประเด็นน่ะแต่มีประเด็นที่บอกว่า หลายแฟนบอล Arsenal เลยนะครับสาวกเดอะกันเนอร์ทั้งใน Facebook ในอะไรเงี้ยที่ผมดูตามเพจนู้นเพจนี้อย่างเงี้ยเขาจะบ่นเสียดายนัดที่เราแพ้แอสตันวิลล่า ล่าสุดนะ สองศูนย์ เนี่ยผมบอก ในทัศนะกูนะ ไอ้แมตช์แพ้วิลล่า สองศูนย์ นะกูไม่เสียดายหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ รูปแบบฟอร์มเอาจริงๆสู้ไม่ได้แล้วมามาติเนสอะไรเนี่ยนะไอ้ผู้รักษาประตูเก่า Arsenal ไอ้เป็นผู้รักษาประตูที่ผมไม่ชอบขี้หน้ามันเลย นะต่อให้อยู่ Arsenal ผมก็ไม่ชอบ แม่งกวนตีนเกิน <laughs> นะบอกเออมึงย้ายออกไปจาก Arsenal ตั้งแต่ตอนนั้นนะผมบอกเพื่อนต้นกุดว่าเออแม่งดีแล้วนะ ผมไม่ค่อยชอบมันนะนะ overaction เกิน นะผู้รักษาประตู Arsenal ผมชอบทุกตัวนะ ไม่ว่าจะคุณจะเป็นใครลงมั่งไม่ลงมั่งอะไรเนี่ยแต่ไอ้มาติเนสเนี่ยผม โคตร เกลียดแม่งเลย นะแม่งเสือกวันนั้นเสือกฟอร์มเข้าฝักนะเซฟอุตลุดเลย ผมบอกที่ผมเสียดายคือแมตช์ที่เราเสมอฟูลแลมในบ้านช่วงต้นฤดูกาลอ่ะผมไม่แน่ใจน่าจะ นัดที่สามหรือนัดที่สี่ของฤดูกาลอ่ะที่เราแพ้เสมอในบ้าน สองสอง อ่ะผมบอกว่า แล้วนัดนั้นเราก็เล่นดีแต่หลังเรา พลาดพลาดง่ายๆเองเสียสองลูกอ่ะตอนนั้นรู้สึกจะยังเป็นแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูอยู่ นะที่เสมอ สองสอง อ่ะผมว่านัดนั้นน่ะถ้าเราชนะนะมึงบวกอีกสองแต้มอ่ะ ตอนนั้นน่ะโอ้โห แม่งก็เท่ากับแมนซิตี้นะถ้าให้ผมพูดแล้ว ใน แมตช์ที่ผ่านมาแมตช์ไหนที่เสียดายนะผมเสียดายแมตช์ฟูลแลมมากกว่าเพราะฟูลแลมฤดูกาลเนี้ยเราชนะไม่ได้เลยเหลือเราเสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งส่วนไอ้วิลล่าเนี่ยเราแพ้มันทั้งสองนัด ผมบอกผมเสียดายนัดเจอฟูลแลมต้นฤดูกาลในบ้านมากกว่าส่วนไอ้นอกบ้านอ่ะช่างมันเถอะเราแพ้มันนะ เพราะฉะนั้นฤดูกาลหน้า Arsenal นักเตะต้องไม่ถอดใจ นะบอสต้าต้องปลุกความฮึกเหิมขึ้นมาอีกรอบ ไม่งั้นโอ้โหถ้าถอดใจแม่งไปยาวเลยนะเพราะว่ามันพลาดเป็นรองแชมป์มาสองปีติดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องปลุกความฮึกเหิมใหม่ นะครับปลุกความฮึกเหิมใหม่เพื่อว่าเอา ประสบการณ์สองฤดูกาลเนี้ยนะมามาเป็น ไฟให้มันลุกโชนอยู่ในจิตใจเพื่อ กระตุ้นตัวเราเองให้ให้มีความหวังกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก <laughs> ผมยังบอกต้นคุณ คืออย่างที่ผมเคยเคยบอกนะครับ มึงไม่ต้องเอาพรีเมียร์ก็ได้บอกผมบอกเลยบอกมึงไปเน้นเลยไอ้เขาควายครับคาราบาวครับเนี่ยกูขอได้เถอะนะเพราะตั้งแต่หมดยุคบิ๊กจอร์จนะครับจอร์จเกแฮมแล้วเอ้ยเออจอร์จเกแฮมแล้วเนี่ยเราไม่เคยได้แชมป์ลีกคัพเลยนะ เออ สามสิบกว่าปีแล้วผมบอกว่าเขาควายครับกูก็เอา นะขอเหอะพรีเมียร์งี้ก็ไม่ต้องก็ได้ขอสักถ้วยนึงนะดูดิทีมใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เหมือนเวนเกอร์แล้วนะที่ว่าเอาเด็กลงอ่ะเขาเน้นเน้นทุกถ้วยเน้นทุกแมตช์เน้นทุกนัดนะเขาควายครับกูก็เอานะเพราะว่าอยากได้ที่สุดแล้วเอาจริงๆยิ่งกว่า แชมเปี้ยนลีกอีกนะในมุมผมอ่ะนะ <laughs> ก็นั่นแหละแล้วไอ้ก็คุยกันอีกประเด็นไอ้พวกเอ่อจะขายใครซื้อใครไอ้ขายหมดสัญญาเนี่ยมันมีแน่ๆอยู่แล้วอย่างไอ้อะไรนะบาง บางเอลใช่ไหม อ่า เอเรนี่อย่างเงี้ยไปแน่นอนซัวเรสอย่างเงี้ยไปแน่นอนแล้วก็ไอ้แรมเดลอย่างเงี้ยไปแน่นอน อ่ามีใครอ่ะสามตัว แล้วผมก็บอกว่าไอ้ซิเซนโก้นี้ก็น่าขายนะสมิธโลนี่ก็น่าจะต้องไปเพราะฉะนั้น เพื่อนต้นกุดผมบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องได้มาตำแหน่งละหนึ่งตัวก็คือ หลังอะ ตัวหนึ่งแต่หลังเพื่อนต้นกุดผมเขาอยากได้ฝั่งซ้ายนะ อ่า แล้วก็กลางตัวหนึ่งกลาง กลางเบอร์แปด นะเขาบอกว่าเอาดีแคนไลท์มายืนเบอร์หกเนี่ยแหละแล้วหากลางเบอร์แปดดีๆสักตัวแล้วก็ศูนย์หน้าแบบโป้งปิดบัญชีส่วนผู้รักษาประตูยังไงมันก็ต้องหามา standby มือสองแทนรายาไว้อยู่แล้วนะเป็นต้นกูดผมก็สาธยายเยอะแยะไปหมดนะครับ <laughs> ก็ยอมรับนะครับเมื่อคืนไม่ได้ลุ้นนะนะคือทำใจไว้ เยอะพอสมควรสำหรับเมื่อคืนแต่เราก็เอออยากดูให้มันให้มันสนุกอะนะคือ หวังแค่ว่าให้ชนะ แล้วก็ชนะเยอะๆสักหน่อยโอ้โหแต่กว่าลูกสองจะมานี่ก็โอ้โหท้ายท้ายเกมจนจะหมดเวลาก็โอ้โหผมเนี่ยเมื่อตอนกลางวันก็คุยกับน้องชายผมเหมือนกันเพราะว่าน้องชายผมก็ เด็ก Arsenal เหมือนกันก็โอ้ยังบ่นเสียดายนะคือแบบแมนซิตี้มึงจะรีบคว้าแชมป์เกิน <laughs> มึงไม่กาย <laughs> สาวกเดอะกันเนอร์กูเนอร์กูได้ลุ้นบ้างเลยนะก็ยินดีกับ เรือใบสีฟ้าด้วยนะครับแฟนๆเรือใบสีฟ้าเออ นะก็ถ้าจะคว้าดับเบิลแชมป์อีกก็สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ก็เจอกับพญาผีแดงนะครับ ดาร์บี้แมตช์ แมนเชสเตอร์ณกรุงลอนดอนก็เอาให้ได้ถ้าไม่งั้นก็พญาผีเขาก็ สองนัดที่เขาชนะนะสองนัดสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลเขาชนะนะหลังจากแพ้ Arsenal สองนัดสุดท้ายเขาชนะ <laughs> เพราะนั้นก็ เอาว่ากันเดี๋ยวดูค่อยมาคุยกัน ไอ้คลิปถัดไปสรุปผลงานทั้งหมดบทสรุปของพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็ค่อยมาว่ากันเรื่อง เอฟ เอ ครับแล้วก็เดี๋ยวปิดฤดูกาลก็ผมก็บอกเพื่อนต้นกุดเอ้ยต้นกุดผมนะครับว่า นักเตะที่ไป ฟุตบอลยุโรปกับโคปาอเมริกามึงก็อย่าเจ็บกันกลับมานะอ่าเพราะเดี๋ยวกลางมิถุนาเนี่ยก็จะมี ฟุตบอลระดับทวีปนะครับสองรายการก็คือ โคปาอเมริกา แล้วก็ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอีกสองฤดูกาลเอ้ยอีก อีกสองรายการช่วงปิดฤดูกาลก็ สนุกมันแน่นอนนะครับฤดูกาลนี้ นะนักเตะทีมไหนเข้าชิงเยอะๆก็มีเวลาพักน้อยนะเข้ารอบไปลึกๆเท่าไหร่ก็มีเวลาพักน้อยโอเคงั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับกับรายการ Heart of Sport ขอบคุณครับจิกครี